ฮัลโหล
ปาล์มพี่พาลูกมาเที่ยวหาแม่ที่บ้านนะแล้วพี่ก็น่าจะกินข้าวที่นี่เลยอ่ะ
ค่ะ งั้นพี่ก็อย่าลืม
เดี๋ยวลูกอย่าวิ่งสิเอาแค่นี้ก่อนนะปาล์มพี่ดูลูกก่อน
ใครคะ แล้วพี่มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถึงมาหาหนูอ่ะ
ฉันไม่ได้มาหาแกอ่ะ ฉันมาหาหลานฉัน เนี่ย ฉันแวะซื้อเสื้อผ้าให้หลาน ก็เลยเอามาให้อ่ะ แล้วนี่หลานฉันไปไหนอ่ะ บ้านเงียบเชียว
เขาไปกับพ่อเขาไปหาย่าที่บ้านนู่น
ฮะ แล้วปล่อยให้แกอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะ
วันนี้หนูทำโอทีอ่ะเลิกงานช้าเลยเพิ่งกลับมา
แล้วนี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมสภาพมันโทรมขนาดเนี้ย
หึ จริงเหรอ สงสัยหนูคงทำโอทีเยอะเกินไปมั้งไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนอ่ะ
นี่แกช่วยหยุดทำงานบ้านก่อนสักแป๊บได้ปะฉันทนเห็นแกในสภาพนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ฉันเคยบอกแกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าคนเป็นพี่สาวแบบฉันยังไม่ได้แต่งงาน แกก็อยากแต่ง แล้วแกก็ไม่เชื่อฉันไง ตอนอยู่บ้านอ่ะ แกไม่ยอมทำอะไรเลย แล้วดูนี่ดิ แกต้องมาเป็นแม่บ้านบ้านคนอื่นแบบเนี้ย มันใช่ที่ไหนอ่ะ
บ้านคนอื่นอะไรกันนี่มันก็บ้านหนูเหมือนกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันสิ
ช่วยอะไร แกดูดิ แฟนแกออกไปเที่ยวเล่นโน่นแล้วอ่ะ แล้วมันร่วมด้วยช่วยกันอะไรยังไงตรงไหนเนี่ย ฮะ ฉันเห็นแกทำอยู่คนเดียวเลยอ่ะ แล้วนี่แกยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม ไปไปมากินข้าวที่บ้านฉันไป
อ๋อเดี๋ยวพี่ฟิน หนูทนหิวไม่นานหรอก
ทนหิวไม่นาน นี่แกสั่งอาหารแล้วเหรอ
สั่งอาหารอะไรล่ะก็ยังมีน้องเขยพี่อยู่ไง
แฟนแกนะ
พี่เชื่อป่ะเดี๋ยวพอเขากลับมานะเขาก็จะมีทั้งอาหารทั้งของใช้ทั้งของฝากอยู่ดีนั่นแหละ
พี่กลับมาแล้วจ้าปาล์ม
กลับมาแล้วเหรอ แล้วลูกล่ะ
อ๋อวันนี้ลูกขอนอนที่บ้านคุณย่าน่ะ สวัสดีครับซีน นี่ปาล์มยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมครับ
ยังเลย
มานี่มา พี่ซื้อของโปรดของปาล์มมาเต็มเลยนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
จริงสิอ่ะนั่งเลย กินตอนอุ่นๆเนี่ยจะได้อร่อย อ้อซีนกินข้าวหรือยังครับมานั่งกินด้วยกันสิ
ก็นึกว่าจะไม่ชวนกันแล้วซะอีก
แล้วนี่ถุงอะไรอ่ะซื้อมาเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ นี่ ถุงนี้ครีมบำรุงจ้า ช่วงนี้ปาล์มทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อยผิวโทรมไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็เลยซื้อมาฝาก
อืม
อ๋อ ส่วนนี่ แก้วใส่น้ำจัมโบ้เลยนะไว้ให้ปาล์มเติมน้ำอุ่นแล้วก็ไปดื่มที่ทำงานไง
พี่เนี่ยรู้ใจหนูที่สุดเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วสิครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นของใช้ในบ้านแล้วก็ของเล่นของลูกจ้ะ
พี่ซื้อเยอะเกินไปปะเนี่ย
จริงเหรอ ก็พี่ไม่รู้อ่ะ ครั้งหน้าปาล์มต้องไปกับพี่นะเวลาพี่ซื้อของพี่ไม่รู้จะปรึกษาใครเลยอ่ะ นะครั้งหน้าไปด้วยกันนะ
โอเคค่ะ
เฮ้ย อิจฉาคนมีคู่จัง เห็นทั้งสองคนแล้วก็เกิดรู้สึกอยากมีแฟนบ้างซะแล้วสิ
อ่ะลองใส่ดู
เอ้ย เอ้ยอันนี้นี่
นี่
กินกินกิน
โอ้โห
กิน
ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ?